Rising up to the sky. I own the night.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Just Cause ทู นะครับ ออนไลน์ วันนี้เราจะมาเล่นกับรุ่นน้องกัน สอง คนนะครับ โอเค ไปเลย
เอาจะไปลุกทำไม
อันนี้คนมอไซค์ใช่ไหมเนี่ย เอาเอาถือแกลลิ่งมาทำไม
อันนี้
เอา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 
เดี๋ยว
ไปเร็วๆหน่อย ไปเร็วๆหน่อย
เอา
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ Airport สามโอ้ย
เออ
โอ้ยต้อง speed speed
ปีเหรอเดี๋ยวพี่หลุดรถมาได้ไม่ใช่เหรอ
speed speed ได้ปะโอ้ยโอ้ยทำไมน้องจมดิน
แล้ว
มันกดตรงไหนอะน้อง speed อะเซิร์ฟเนี่ย
กดลูกกิ้งอ่ะพี่มีอะไรจะให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ย เล่นอะไรเนี่ย โอ้ยล้ม
เจ็บตาย
กิ้งเลย เซมามี่อะ
เออ
เจ็บหนักเลย
เฮ้ยระวัง
โอ๊ย
เอาวะ
เดี๋ยวแน่ เจ็บแน่
น้องน้องน้องมาแวนรถตุ๊กตุ๊กดีกว่ามา วันนี้เราจะมาแข่งรถตุ๊กตุ๊กแข่งกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเริ่มตั้งแต่ตรงนี้น้อง นะครับรถรถรถคนไทยนะครับอุ้ย ไปไปนู่นเลย
เออ
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นโอเครถตุ๊กตุ๊กเขียวพร้อมนะครับ
พี่พี่ดูประตูมันอยู่ตลอด
รถตุ๊กตุ๊กนะรถตุ๊กเออไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กเอ้ยรถตุ๊กตุ๊กถูกแล้ว รถสามล้ออ่าเสกอ่าชื่อแรกเลยอันแรกเลย แรกแรกแรกสุดเลย
เอาแรก อยากเอาอยากเอาที่สองสีดำ
นะครับนี่จุดสตาร์ทเราอยู่ข้างหลังนะครับ ตุ๊กตุ๊กแหวนเอ้าอะไรอะเอาตุ๊กตุ๊กแหวนเอาตุ๊กตุ๊กแหวน
อ๋อแล้วแล้วตุ๊กตุ๊กอ่ะ
ตุ๊ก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 
ตุ๊กตุ๊กจ้าตุ๊กตุ๊กแหวน
อัน ตรงตรงใบใบแรกอ่ะ
อ๋อ บายอ่ะ
เบิร์นรอแล้วเนี่ยเบิร์นรอแล้วเนี่ย รุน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 
เอาผมแบบ
เออเรามาอยู่ข้างๆพี่ จอดตรงกลางน้องน้องจอดตรงกลางอะจอดตรงตรงริมริมก็ได้เดี๋ยวพี่นับ
เอ้ยเอาให้มันเท่ากันดิ
เท่ากันเท่ากันห้า ห้ามห้ามห้าม speed นะ ห้าสี่สามสองไป
เฮ้ยทำไมรถทำไมรถพี่เจมันช้าจังวะ
เอ
เฮ้ย
อตุ๊กอย่าห้าม speed ห้าม speed
ไม่ได้ speed นะ
speed พี่เป็นอยู่แล้ว
เฮ้ยน้องไปเร็วว่ะเฮ้ยทำไมพี่มันไปช้าคนเดียวเนี่ย โอ้ยรู้สึกว่าคันเขียวพี่โคตรกากเลยโอ้ยวาย
เออลุ้นแล้วใครชนะ เอ้ยเดี๋ยวก็สีทอง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมีคนแบบ
เดี๋ยว
โอ้ยรถตุ๊กตุ๊กฆ่าคนเรียกโอ้ย เออตาย
ตายคนเลย
โอเค อ่ะต่อไปต่อไป speed แล้วกันนะเริ่มเริ่มต้นกัน
ใครบอกห้ามใช้ speed วะ
<laughs> ใครบอกว่า อย่ารู้นะเดี๋ยว ถีบตกดินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอะไรลูกอะไรมันลอยมา
โอ้ยอะไร <laughs> แล้วจะออกตุ๊กตุ๊กทำไมเนี่ย โอ้
เออ
เร็วเร็วเร็วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เออ
เฮ้ยมันใครยิงขน้องเนี่ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เอ้าไม่มีคนไปแล้ว
มันมีคนมาเอาคืนแน่นอน อย่างนี้มันต้องเอามาเอาคืนเราแน่นอน
อย่างนี้อย่างนี้มาเกียนเราใช่ไหม ฆ่าสิครับพี่น้อง
เอาสิครับ
โอ้โหเหี้ย เหี้ย ไม่ใช้ออเลยเหี้ย ไม่ใช้หอล่อเลย
เฮลิคอปเตอร์
ดูดูเขาทำตัวดูเขาทำตัวไอ้เหี้ยไม่เอาหอล่อเลยไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย ดูดูดูไอ้นี่ไม่ตายแหล่ก็บ้าแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ยิงกันไม่โดน
ถ้าพี่ยิง อาร์ พี จี โดนตัวมันเต็มๆนี่พี่โหดเลยเนี่ยเอ้ามันตกแล้วมันตกแล้วมันตกพื้นแล้ว
เออใช่เนี่ย
ตกพื้นแล้วตกพื้น
โอเค
ตกพื้นแล้ว
จบ มาอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ มาอีกแล้ว
ไหนไหนไหนเฮ้ยช่างแม่งเถอะตุกตุกแว้นต่อตุกตุกแว้น
วะ
คนไทยเราต้องขับตุกตุกนะครับอนุรักษ์ เอาไว้ มา
เฮ้ยความความความ
เอาอีกแก แล้วเดินเพิ่งมาทำไมเนี่ยเอ้าตุกตุกพี่เลื่อนเลยเป็นไง มาเริ่มเริ่มเริ่มตุกตุกแว้นต่อตุกตุกแว้นตอนนี้ speed นะครับอ่า
อ่ะต้องผิดเลยเหรอ
อ่า speed เลย เริ่มตั้งแต่ตรงข้างล่างอ่ะ ห้ามบินห้ามบินห้ามบิน
โอ้โห
เดี๋ยวสักพักแม่งขึ้นเนินแม่งบินเลย <laughs> บินไปหมดเลย
อ่า
น้องเร็วๆน้องตุกตุกแหวนตุกตุกแหวน
นี่
เฮ้ยกดบีบแต่ทำไงนะ
กดคิวคิว โอ้โห
อ๋อเอาเอาคันอ๋อคันขาวกับคันดำนะครับคันเขียวมีแค่คันเดียว assassin ขับนะโอ้โหคน skin เดิม ทหารห้าสี่สามสองไป
โอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยตุกตุกแหวนโอ้ยแม่งไม่แหวนแล้วตุกตุกบินแล้ว
แต่คือรอบเลยนะ
เดี๋ยวผม
เกมเราเอง
น้องไม่บินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวผมมีไหน
เออ
กดกดกดอย่ากดค้างดิกด
อืม
บอกบอกก็ได้กดแบบคลิกสองที
เฮ้ยไอไอจีโรสมาไอคนรู้จักอ่ะฝรั่งจีโรสอ่ะ
เนาะแอร์ฟอร์สามใช่ไหมหรือว่า อืม
อีกรอบหนึ่งไหม
เรื่อง
<laughs> อีกรอบหนึ่งไหม
อืม
<laughs> แม่งหาแม่งหาแม่งหา แม่งบินเลยอะตตอนนี้ไม่ขึ้นเนินละอะ
มีคนขึ้นเลย
กดกดอ่ะสองกด speed สองสองสองกึก ไอ้ที่นี่ขึ้นอะไรเนี่ย
โอ้
ไม่เคยเห็นรถตุ๊กเขียวอะฮะ
อืม อืม
เฮ้ยมีคนนั่งตุกตุกพี่ด้วยล่ะ
อ่า
มีคนบริการตุกตุกพี่เร็วๆอีกคนหนึ่งอะ
อืมเลยตุกตุก
เร็วๆอีกคนเออน้องน้องน้องมาเร็วๆ
โอเคผมต้องใช้เวลาผม
อ่ะแข่งกันสองคนก็ได้อ่ะห้าสี่สามสองกดคลิกแค่สองคลิกนะ
เอา
หนึ่งสอง สาม
โอเค
เอ้าเชี่ย ไอ้แม่งโอ้ ไอ้แม่งโอ้
เอาตาย
ตายห่าเลย
ออซัมพาวเวอร์
ตายเลย
เอื้อตาย
โอ้ยอะไรเนี่ย
บอกเลยเมื่อกี้มันตายหนานมาก ผมอะ ขี่ไปใช่ป่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถึงปุ๊บ
เดี๋ยว
ถึงปุ๊บขี่ไปกดกดอีลงใช่ไหม
airport สาม
มันไปเลงมันไปแรงทีนี้แบบ มันมันมันม้วนตัวแล้วมันไปชนขอบตาย
<laughs>
โคตรอนาถ
โอเคพี่มา airport สามละมา ต่อ
เดี๋ยวนะแอปพอสามอยู่ไหนวะ
กดที่ค้าง
กด G กด G Airport สามอยู่ด้านซ้าย
อะไร
เอาเอารถธรรมดาเฮ้ย
กด G ค้างอ่ะ เอ้าตอนนี้ก็แว้นแว้นด้วยอะไรแว้นด้วยนี่ปะด้วยเรือปะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
<laughs> เรือแว้นเรือแว้นเรือแว้นบนบกอ่ะเคยเห็นเปล่า
อ๋ออ๋อเอาเรือมาแข่งงงเลยว่ะ
เดี๋ยวไม่เอาปืนก่อน เออ
เอาเรือ
กันโอเค
โอ้คิดไปได้เอาเรือมาแข่ง
ทำไปได้
น่าออกนะ
ทำไปเริ่มเรือ
เอาตุกตุกพี่นี่ว่ะ โอ้ยโอ้ย
เอ้
ใครขับคันคันขาวบินตกน้ำมาแล้ววะ
ผมเนี่ย
แม่ง speed กันเฮ้ยน้องน้องมานี่มานี่ เดี๋ยวพี่พาแว้น
อืม
เนินมีเนินไหม
ไว้ใจดีไหม
อ่าเดี๋ยวพี่เอาคันปู่แม็กนี่แหละ
อืม
มาเล่น เฮ้ยคันนี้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 
เอาไปผมว่าคันนี้
แบบนี้แน่
<laughs> เอ้ย
ไม่หรอ
อ่าเรือด้วยเรือด้วย
เอาเอา เอากระโดด
เฮ้ยโอเคเริ่มนะเริ่มนะเรือนี้ไม่ธรรมดาห้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 
เฮ้ยเรือเรือพี่เอียง ห้า
ปีได้ไหมปีได้ไหม
speed ได้ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวจะพึ่งดิ ยังไม่พร้อม
ห้าโอ้
ยังยังไม่พร้อม
ชนชนคันตุ๊กแม่งบินเลย ไอคนไอสองคนนี้ใครอ่ะเออถ้าเป็นคนไทยกันนะโอ้โหเอาคันดับเพลิงห้าสี่สามสองไป
อ๋อคนรู้จักผม เอาโหไปโคตรเร็ว
<laughs> ดูเรือ
ไอ้รถรถหลุดหลุดทาง
โอ้เรือบินได้
เฮ้ยอย่าตกนะ
หลุดทาง
โอ้ โอ้
โอ้ยหลุดทาง เอ้ยรอด้วยหลุดทาง
โอ้ย
อ้าว
ใครระเบิดยี่อะไรเนี่ย
เออ
ไม่คำหยาบคาย
ไม่รู้
เอ้ยเอาหลุด บอก
น้องรุ่นเลยเหรอ
หลุดออกจาก ใครแม่งยิงเราวะ ไม่ฆ่าแม่ง
ไม่ยิงกันวะ
เออใครยิงกันเนี่ย
แล้วอ่ะ เวนใครยิงมายิงกูฆ่าแม่ง
อืม
โอ้ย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 อะไรของมึงเนี่ยเครื่องบินเนี่ย
เอา ไอ้กระสุนตาย
<laughs> อีกรอบอีกรอบอีกรอบ น้องทีนี้น้องมานั่งคันพี่นะพี่จะเอาคันที่แบบใหญ่ที่สุดในโลก
อือหือ
อืมนี่แม่งเขาเรียกว่าใหญ่
โอ้ ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยใครมาเสกฮอเฮ้ยใครเสกเครื่องบินมา
ไป เออ
เอา
นี่นี่คันนี้คันนี้
เชีย
เฮ้ยนี่นี่ต้องลำนี้
<laughs> มีคนไหนไหนครับลำไหน
มา
เอาฮอแข่งกัน
เฮ้ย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 พี่คิดอะไรออกแล้ว นี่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  นะนี่นะ น้องเอาฮอมาเดี๋ยวพี่จะลากฮอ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 อยู่ไหน
อยู่นี่นี่
เออ นี่นี่นี่มาเร็วเร็วเฮ้ยกำกำเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้
น้องอยู่ไหนเนี่ย
ดีดีนี่
ไหนวะ
น้องอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ โอเค พี่จะนั่งรถนะน้องลากนะ เดี๋ยวพร้อมนะแล้วน้องอีกคนนึงมานั่งมานั่งคันพี่เรา
โอเคนั่งอยู่
นั่ง
เดี๋ยวพี่ลากพี่
รีบๆมานั่ง
ถอย
เร็วๆอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเอาลากพี่มา
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงลง
เออ
เอาเดี๋ยว
อะไรเนี่ย เอา
เอา ลงก่อนเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอาโดนลากโดนลากไม่โดนลาก
หอโดนลาก
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เสียเสียการควบคุมอีก
โอ้ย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 ลงละ
โอ้ลากคอโหโคตรโคตรโหดอุ้ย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 ผม
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไหนลองลำนี้
เอาเอา เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม เดี๋ยวพี่เอามอไซค์หน่อย
เอา
เอามอไซค์มอไซค์ตุ๊ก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 ของเราตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กนะโอเคอุ้ย
โอ้โอ้
อะไรอ่ะทำห่าอะไรมานะ โอเคน้องเริ่ม ไอเนี่ย เอาเอา
ทำไมเสียง เสียงพี่เบลอะไรเนี่ย เสียงโคตรเหมือน
<laughs> เราเราเราไม่สแปมพี่เขาไม่เอาไม่เอาเราเด็กดี ทำอย่างเขาไม่ได้นี่ติดลิขสิทธิ์อีกกรรม
โอ้โหติดเลือดติดเสียง
เฮ้ยไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับนี่ก็เสียงของผมโดยเฉพาะนะไม่ใช่เสียงเป็นรีเฟอร์
เออ หมด
แม้แต่เห็ดแต่เอื้อ
อืม
<laughs> โอ้ยตายห่าไปเลย ถ้างั้นไป airport สอง แม่งเริ่มน่ารำคาญแล้วไอ้เหี้ยมาก่อกวน
เอพอสองนี่มันแค่มากนะ
ฮะ airport หนึ่งอะ
โอ้
เออไปไหน
airport หนึ่งใช่ไหม
เอาเอาไงเนี่ยเอาแอร์พอร์ตหนึ่งแอร์พอร์ตสอง
อ๋อ airport airport หนึ่ง sorry guys
เดี๋ยว
มาแล้ว
Let's go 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 โหไม่ลงหมดเลยมีพี่คนเดียวที่ยังไม่ลง โอ้โห พอพี่พอพี่ลงมาจากพื้นที่ไรพี่ชอบกิ้งทุกทีเลย
อืม
เป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยนี่มาทำเหี้ยอะไรอีกเนี่ย น่ะไอเนี่ยมันชอบพาเพื่อนมาเล่นอีกแกดูดิ เดี๋ยวนะ น้องครับเดี๋ยวเปล่าเปล่าเปล่า
ครับ
อะไรของแม่งนี่มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
น่ารำคาญเอออย่าทำให้หัวอย่าทำให้พี่หัวร้อนนะ โอเคมา น้องเอาหอมาน้อง ฮัลโหล เอาอีกคนหนึ่งหายไปไหนเนี่ย
เออท้องหมดไป
เอาอีกคนหนึ่งไปแล้วเหรอ น้องครับน้อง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 เสกฮอมาหน่อย
เออ เดี๋ยวเหาะ
หอเราขึ้นไป พี่เสกตุกตุก
เดี๋ยว นั่นโอเคมันด้วย
เอาไปทำไม่ใช่ปืน
เฮ้ย อืม
อ่ะน้องน่าถ้างั้นพี่เป็นฮอก็ได้ น้องเป็นตุกตุกนะ
เดี๋ยว ไม่ใช่เหรอพี่
เออ
ให้ผมขี่เองไปยากนะพี่
ตุกตุกโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้น
ต้องมาถึงไหนพี่
เดี๋ยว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  พี่เปิดสลิงก่อนเอ้าไม่ใช่
โอ้โห
เอ้ยน้องจะไปไหน
จะหมดจะหมด
โอเค เดี๋ยวพร้อม ตุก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 เอ้ยตุกตุกจะอยู่ข้างล่างทำไม อ่า เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเอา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  เฮ้ยเฮ้ยทำไมตุกตุกเป็นไรเนี่ยอยู่ดีตุกตุกดิ้น อยู่ดีตุกตุกดิ้น
เออ เว้ย
เอ้ยรอยังเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ
รอยังเนี่ยตอนเนี้ย
ไปเดี๋ยว
ไม่พี่เอ้ยไม่ใช่น้องอ่ะ
ไม่
ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอ
ผมยังรอ ใช่ยังมีคนขึ้นรถผมอยู่เลยเนี่ย แป๊บนึงนะผมทิ้งปืน
เอ้า what the hell โอ้ยหมุนหัวหมุนหัว เอ้า หมุนกิ้งสามตลบเอ้ยสองตลบ
เฮ้ยมีคนขโมยรถ อืม
มีไม่อะไรนะมีคนขโมยมด
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยน้องน้องน้องไหนเล่นอย่างนี้ดิอะไรนะน้องขี่มอไซค์ขี่มอไซค์แล้ว เปิด speed อะ speed ไปเยอะๆแล้วเอารถมาลากกันอะ
เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยเอาอีกแกปวดส้นตีนว่ะ เดี๋ยวบอกไอ้มินแบนเลยโห น้องน้องน้องขับมอไซค์คันไหนก็ได้
อะไรก็ได้
เออ
ตุ๊กๆได้ไหม เดี๋ยว
โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซิ่งนะ
เออ
โอเคนะ
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มันบุกชิง
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้นี่กวนส้นตีนเนี่ยเอาอีกแล้ว อยากฆ่ามากเลย
ใช่พี่
เอาเลยนะ ฆ่ามันเลยนะ
เอาเลย
อืมสัตว์มันทำให้กูหัวร้อน ไอสัตว์มันอยู่ไหน
อืม
เดี๋ยวทำให้อายหัวร้อน อยู่ไหนมึงมึง ยิงแม่งน้องน้องช่วยกันยิงหน่อย
เดี๋ยวนะ ผมโดนยิงเอง
ไม่น้องขึ้นฮอแล้วน้องน้องอยู่อ้อนั่นนั่นจะชิงพี่ละ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนจริงละ
เอออืม <coughs> เย้ผมไม่ตายแล้ว ได้ชิงฮอได้แล้ว
จะบินหาเลยนักหนา ไม่มาวะ เราว่าเราไปที่อื่นดีกว่าถ้าแม่งมามันปวดหัวแล้วนะ
หัวฮอน
คนเราเกมมิ่งแล้วเนี่ย
ไอ้จ้า
โอ้
เฮ้ยมาสายลุงมาสายที่สุดเลยเหรอ
ย มันมาอีกแล้วเหรอโอ้ยตายห่าแล้ว
เฮ้ยเฮียขอโทษลุงขอโทษโอ้ยสัตว์
I lagged out! What the fuck? Fuck this Fuck! Fuck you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 ! Fucking lag out piece of
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.